สวัสดีครับ คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก ดอท คอม
คุณนุชมาพร้อมกับเรื่องที่เกิดขึ้นกับคุณนุชเกี่ยวกับลูกสาวที่ได้พบเจอกับเรื่องลี้ลับตั้งแต่เด็กจนโตครับ คุณนุชมาพร้อมกับเรื่องเล่าของลูกสาวเดี๋ยวมาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่สามนะครับสวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทั้ง สองหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด ท่าน ที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมรับฟัง The Ghost Radio ของเราครับเอาละครับตอนนี้เราติดต่อกับสายของคุณนุชได้เป็นที่เรียบร้อยมาติดตามฟังเรื่องนี้ไปพร้อมๆกันเลยครับสวัสดีครับคุณนุช
สวัสดีค่ะพี่แจ๊ค
เสียงดังฟังชัดดีมากๆ
อ๋อขอบคุณค่ะ
<laughs> นะฮะคุณนุชตอนนี้โทรศัพท์มาจากแถวไหนครับ
เอ่ออยู่กรุงเทพค่ะแถวบางซ่อน
แถวแถวบางซ่อนฝนตกไหมฮะ
เอ่อวันนี้ฝนตกทั้งวันเลยค่ะแต่ว่าตอนนี้ดีละ
ตอนนี้น่าจะ
ตอนนี้เงียบสงบใช
เหมื่อนพักให้หายใจก่อน
ใช่ค่ะจริงๆกับพี่แอบหลับไปแล้วด้วยตอนนี้ตื่นมารอพี่แจ๊ค
โอ้โห ขอบคุณมากเดี๋ยวนะ
ค่ะ
อ่าผมขออนุญาตเรียกพี่นุชกันแล้วกัน
จะได้ค่ะยินดีค่ะ
นะฮะพี่นุชครับปกติติดตามฟังรายการสดหรือว่าย้อนหลังเป็นหลัก
เออส่วนใหญ่เป็นย้อนหลังค่ะ
ส่วนมากจะเป็นย้อนหลังนะ
ใช่เพราะว่าพี่เป็นคนนอนไว
อืม วันนี้วันนี้อาจจะอยู่ดึกนิดนึงนะพี่นา
<laughs> ค่ะ ได้ได้ยินดีค่ะยินดี
รบกวนเลยครับเรื่องนี้เนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับลูกสาวพี่นุช
ค่ะ ใช่ค่ะใช่
เป็นยังไงครับเรื่องนี้
จริงๆจริงๆแล้วเนื้อเรื่องอาจจะไม่ได้น่ากลัวนะคะแต่แบบว่าคือโดยโดยปกติพี่เป็นคนชอบเรื่องพวกเนี้ย
ครับ
มากๆเรื่องลี้ลับเรื่องอะไรเนี่ยติดตามพี่ปอกตั้งแต่สมัยเป็นวัยรุ่นสาวๆ
ครับ
เนาะซึ่งซึ่งเรื่องมันอาจจะไม่ได้น่ากลัวแต่เป็นเรื่องที่เราพิสูจน์ไม่ได้อะค่ะ
อืมอืม
อืมก็ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเล่า background ลูกสาวพี่ก่อน
ครับ
ตอนนี้แกเป็นสาวแล้วค่ะอายุสิบเก้า
ครับ
คือพี่พี่ตื่นเต้นนิดนึงนะเนี่ยพี่แจ๊คกลัวพี่แจ๊คดุ
อืม ไม่ไม่เป็นไรพี่พี่นุชค่อยๆเล่าเล่าช้าๆได้นะพี่นะ
ได้ได้จ้ะ
โอเคโอเค
อ่าคือคือเดิมเนี่ยเอ่อตอนที่พี่พี่จะมีน้องเปาตอนอายุสามสิบเอ็ดเนาะซึ่งในระหว่างที่ท้อง
อืม
พี่จะเป็นคนชอบที่จะอ่านเรื่องลี้ลับอ่านเรื่องผี
อืม
ในทุกๆวัน
ครับ
จะต้องอ่านรวมถึงดูหนังด้วย
อืม
ซึ่งซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเอ้ยสิ่งเนี้ยมันซึมซาบไปด้วยหรือเปล่าอันนี้เราไม่แน่ใจ
ครับ
เอ่อโดยปกติเนี่ยน้องเปาจะชื่อน้องเปาอะนะคะเขาก็อยู่ตรงนี้ด้วย ยังไม่นอนเหมือนกัน
ครับ
น้องเปาจะเป็นเด็กผู้หญิง ที่ขาว
อืม
อ้วนๆแล้วก็มีผมหยักโศกสีดำเข้มๆคือเหมือนเด็กแขกเลยอะค่ะ
ครับ อืม
เออไปไหนสักก็จะมีคนหันมามองซึ่งซึ่งเคยมีคนที่เป็นอาม่าคนจีนทักเมื่อตอนที่เราเคยอุ้มเขาไปเล็กๆเนี่ย
ครับ
เคยทักกับลูกพี่ว่าเนี่ยลูกสาวแบบคนจีนพูดไม่ชัดว่าเนี่ยลูกสาวหรือแบบหน้าตาจิ้มลิ้มหมดระวังนะจะไปอยู่กับคนอื่นคนอื่นจะเอาไป
อืม อืม
เวลาลูกสาวลื้อนอนน่ะเวลาลูกสาวลื้อนอนน่ะเลือเอาตีนเลือลูบหน้าแล้วก็พูดกับอีนะว่าอย่าไปไหนนะให้อยู่กับแม่
นี่คือเขาเขาแนะนำอย่างนี้เลยฮะ ให้เอาเท้าเราลูบหน้า
ใช่ค่ะใช่ซึ่งมันรู้ ใช่ใช่
เออเออ
ถามว่าพี่ทำไหม ทำค่ะ
ครับ
ทำทันที
อืม
ก็ เอ่อหลังจากนั้นก็อ่ะเราไม่เคยโฟกัสไอ้เรื่องพวกนี้เนาะซึ่งปัจจุบันนี้พี่เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว
อืมอืม ครับ
อ่าเรื่องก็มาเกิดเมื่อประมาณช่วงน้องเปาอยู่อนุบาลสามประมาณห้าขวบนะคะ
อืม อืม
ซึ่งซึ่งตอนนั้นพี่เริ่มจะเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวแล้วก็จะมีปัญหากับพ่อเขาเพราะฉะนั้นเนี่ย ในวันจันทร์ถึงศุกร์คุณย่าเขาจะเลี้ยง
อืม
พอเสาร์อาทิตย์ปุ๊บพี่จะต้องเป็นคนเดียวที่จะต้องเลี้ยงลูก
ครับ
ซึ่งในช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่พี่ทำงานถ้าเร็วไปบอกนะคะพี่แจ๊ค
ครับผมได้เลยฮะยังกำลังดีเลย
โอเคเป็นช่วงที่พี่ทำงานเป็นเซลล์เป็นเหมือน telesales
ครับ
นะคะอยู่ออฟฟิศอยู่แถวพระรามหก อ่าเราจะไม่เอ่ยชื่อเนาะ
ได้ครับ
ในฐานะที่พี่เป็นสาวกพี่แจ๊คพี่จะรู้แนว
อืม
ซึ่งซึ่งเช่นเดียวกันเอ่อเซลล์เนี่ยปกติจะทำสามหยุดสอง
ครับ
แต่ในส่วนใหญ่เราเป็น telesales inbound ปุ๊บเนี่ย คือถ้าเราเข้าไปเราก็จะได้ลูกค้าเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นไปได้คือเสาร์อาทิตย์เราก็จะพยายามเข้า
ครับ
ซึ่งวันอาทิตย์ วันนั้นพี่ก็พาน้องเปาไปเช่นเดียวกันเหมือนอย่างทุกครั้งที่เคยไปสองสามครั้งหลัง
อืม ครับ
พอวันนั้นเราไปซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยเอ่อท่านที่พี่อยู่พี่จำไม่ได้เนาะ
ครับ
ลักษณะของตึกคือขึ้นไปปุ๊บเปิด เปิดติ๊บติ๊บอ่าติ๊บประตูปุ๊บ
อืม
เปิดเข้าไปมันก็จะเป็นทางนะคะออฟฟิศ
ครับ
มันก็จะเป็นทางเดินเข้าไปนิดนึงก็จะเป็นแยกซ้ายและแยกขวา
ครับ
นะคะ ซึ่งแยกซ้ายจะเป็นในส่วนของเซลล์ต่างจังหวัดวันหยุดเขาไม่มาทำอยู่แล้ว
อืม
แต่พอเลี้ยวขวาไปเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มของ telesales
ครับ
ออฟฟิศอะค่ะพอเลี้ยวขวาไปปุ๊บมันก็จะเป็นทางเดินมีฝั่งซ้ายขวาเช่นเดียวกัน
ครับ
ซึ่งฝั่งเซลล์ก็จะเป็นซอยเล็กๆๆเหมือนเหมือน call center อะค่ะ
ครับ
เราก็จะนั่งอยู่ริมสุดซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยทุกครั้งที่เวลาพี่ไป เวลาพี่ไปเข้าห้องน้ำหรืออะไรเนี่ยลูกสาวพี่ก็จะนั่งอยู่เพราะจะมีเพื่อนๆอยู่วันนั้นก็น่าจะเกือบสิบคน
อืม
เนาะซึ่งวันนั้นเหมือนกัน พี่ก็ลงไปทำธุระแล้วก็พอเราลุกปุ๊บ น้องเปาจะขึ้นนั่งโต๊ะเราทันทีเลย
ครับ
ซึ่งตรงนั้นก็จะมีคนเยอะแยะวันนั้นพี่ลงไปทำธุระแป๊บเดียว เอ่อขอย้อนไปนิดนึงว่าน้องเปาเป็นเด็กที่ ซน
อืมอืม
ดื้อไม่อยู่นิ่ง
ครับ
นะคะเป็นเด็กซนมากปุ๊บพอวันนั้นเนี่ยพี่ก็ลงไปปุ๊บพอขึ้นมาพอเราเลี้ยวขวาปุ๊บเราก็จะมองไปที่โต๊ะเราก่อนว่าลูกเรานั่งอยู่หรือเปล่า
อืม
ปรากฏพอวันนั้นขึ้นไป น้องเปาไปไหน
อืม
ซึ่งเพื่อนๆพี่ก็คิดว่าเด็กก็คงวิ่งแถวนั้นเอ๊ะหรือไปห้องพี่ก็เลยเดินไปถามว่าเออเห็นน้องเปาไหมไปห้องน้ำหรือเปล่าพี่นุช เราก็เดินไปดูห้องน้ำปรากฏว่าห้องน้ำไม่มี
ครับ
เราเริ่มใจไม่ดี ส่งเสียงเรียกน้องเปาน้องเปาอยู่ไหนเงียบ
อืม
ซึ่งเด็กอ่ะมันไม่อยู่นิ่งอยู่แล้วมันไม่สามารถที่จะเฉย
ครับ
เอ่อแต่เนื่องจากวันอาทิตย์เนี่ยคือเคยมีอยู่อาทิตย์หนึ่งที่พี่เจอแม่บ้าน
อืม
นะคะที่เขาจะต้องไปเคลียร์ตึกเพื่อที่ว่าวันจันทร์จะมีคนเข้ามาทำงาน
ครับ
เขาเคยมีพาผู้ชายเข้ามา แล้วมีนั่งทานเบียร์กันใจเราคิดไปเรื่องอื่น
อืม
พอลูกเราเป็นแบบขาวอวบน่ารัก
อืม
ก็เลยโทรเข้าที่ตึกให้ล็อกลิฟต์
ครับ
ล็อก ดูเอ่อเขาเรียกอะไรดูกล้องวงจรปิดทั้งหมด
อืม
ก็ผ่านไปเกือบเกือบครึ่งชั่วโมง ปรากฏว่าทางตึกโทรมาว่าไม่มีนะพี่ดูกล้องแล้วก็ไม่มีเด็กเนี่ยเดินออกไปเลย
ครับ
เอาล่ะทุกคนเราก็เริ่มใจไม่ดี
อืม
ทุกคนก็เลยเริ่มเดินหาทุกมุมตามโต๊ะ นะคะ
ครับ
พร้อมกับพี่ก็จะเรียกทุกคนก็เรียกปรากฏว่าไม่มีหายแบบ เป็นครึ่งชั่วโมงจนแบบเอ้ยมันไม่ใช่แล้วมันผิดแล้วอะผิดไปผิดผิดวิสัยเด็ก
ครับ อืม
ที่มันจะนั่งแล้วมันไอ้นี่จนกระทั่งมีพี่ที่เขาเป็นแอดมินที่เนี่ยเขาทำงานมานานกว่าเรา
อืม
เขาก็เลยคิดว่าพี่นุชน่าจะลงไปไหว้ศาลพระภูมิ
ครับ
ตรงนี้เป็นตึกเก่าค่ะถ้าเกิดรู้ถ้าเกิดเนี่ยตรงพระรามหกจะเป็นตึกเก่าที่เป็นบริษัทอยู่
อืม ๆ
ซึ่งก็ขึ้นชื่อว่าเจ้าที่แรงเพราะเป็นที่เก่า
ครับ
จนกระทั่งแบบเอ้ยเราก็กำลังเตรียมว่าเออเดี๋ยวเราจะลงไปไหว้ปรากฏว่ามีน้องผู้ชายคนหนึ่ง เดินมาจากเอ่อเกือบเอ่อเอ่อทางเดินที่เลี้ยวขวาจะเป็นฝั่ง telesales ถูกไหมคะเขาจะอยู่ปลายๆ
ครับ ครับ
ซึ่งเพื่อนทุกคนช่วยกันเดินก้มใต้ partition ก้มใต้โต๊ะดูหมดทุกโต๊ะแล้ว
อืม
พอนั้นปุ๊บน้องคนนี้ค่ะ สมมติชื่อน้องต้น
ครับ
น้องต้นก็บอกพี่นุชพี่นุชเจอแล้ว
อืม
ก็ออกมาคือน้องเปากอดคอน้องคนที่ชื่อต้นเป็นผู้ชายแต่เขาห้อยพระ
อืม อืม
กอดแล้วก็สั่น
ครับ
เราก็คือตอนนั้นพี่ร้องไห้แล้วเหมือนแบบตายแล้วลูกหายหรืออะไรก็ไม่รู้
อา
ซึ่งเราก็พออุ้มไปน้องเปาออกเหมือนพอออกมาก็จะเหมือนแบบเด็กตกใจอะค่ะ
ๆ ครับ
เหวอไม่พูดอะไร
ครับ
และเห็นพี่ร้องไห้น้องเปาทำไมไม่พูดไม่ไม่ออกมาหาแม่อะไรเงี้ย
อืม
แล้วน้องเปาก็พูดออกมาคำหนึ่งว่า ลุงเขาไม่ให้หนูออก
เฮ้ย
พี่ก็แบบ
ครับ
ดูเลยพี่พูดแล้วขนลุกแล้วคือแต่ถามเนี่ยด้วยเด็กอะค่ะห้าขวบเขาจะไม่ได้สามารถที่จะเล่าได้
อืม
แล้วก็อ่ะพยายามไม่ว่าอะไรปุ๊บก็เอามานั่งที่โต๊ะ
ครับ
แล้วเขาก็จะพูดออกมาว่าหนูอะยังเห็นพี่เอกับพี่บีคือจะมีน้องผู้หญิงอีกสองคนที่เขาช่วยเดิน
ครับ
หนูเห็นพี่เอกับพี่บีก้มมองหนูด้วย
อืม
อ่ะแล้วหนูไม่ออกมา ลุงไม่ให้หนูออก
อืม
เราก็เลยเหมือนแบบตายแล้วมันเกิดอะไรขึ้นแต่ก็จะไม่ไม่พูดนะคะเพราะว่าตอนนั้นเราตกใจมากด้วย
ครับ
จนจนเป็นจนเราจนเรากลับบ้านเพราะคืนระหว่างทางนั้นเนี่ยก็พยายามถามเขา จนระหว่างทางที่กลับบ้านจนกลับมาบ้านเนี่ย น้องเปาก็พูดมาว่า จริงๆอ่ะหนูไม่อยากบอกแม่หรอก
ครับ
หนูเจอลุงคนนี้ทุกครั้งที่หนูมาออฟฟิศแม่
อืม
อืมพี่แบบ ไม่กล้าพาลูกไปออฟฟิศเลยพอวันรุ่งขึ้น
ครับ
เป็นที่โจษจันทั้งตึกเลยว่าเอ้ยเนี่ยมีเด็กเหมือนคือถ้าเกิดโบราณเขาอาจจะคิดว่าผีลักซ่อนหรือเปล่า
ใช่ๆ ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
อืม
เราก็เลยแบบว่าพอเขาก็พูดถึงไปปรากฏว่า ณฝั่งฝั่งซ้ายจำได้ไหมคะพี่แจ็คที่เป็นเซลล์ต่างจังหวัด
ครับ ครับ
เขามีเซลล์ผู้ชายประสบอุบัติเหตุเสียมาก่อนหน้านั้น
อืม
ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นคุณลุงผู้ชายคนนี้แหละ
ครับ
ที่มาเล่นกับน้องเปา
ซึ่งเขาอาจจะวนเวียนอยู่ในออฟฟิศนี่แหละ แล้วน้องเนี่ยไปจูนติดกับเขาพอด
ใช่แล้วก็คือ อืมี ใช่
อืม อืม
แล้วก็แบบแล้วก็มาพูดแบบเป็นตุเป็นตะกับเราเลยว่าเนี่ยเจอเขาทุกครั้งแหละแต่หนูไม่กล้าเล่าให้แม่ฟัง
ครับ
เรื่องก็จะแบบจบไปซึ่งพี่จะพยายามไม่โฟกัสจะไม่ถาม
อืม อืม
เพราะไม่งั้นเนี่ยกลายเป็นว่าเด็กจะรู้สึกรู้รับรู้ว่าเรื่องผีมีจริงหรืออะไรทำให้เด็กกลัว
คือปล่อยผ่านไปเลย
ใช่ก็ปล่อยผ่านไปจนกระทั่งแบบเอ่อพอช่วงนั้นเรามีการเปลี่ยนบ้านเปลี่ยนที่อยู่เปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยค่ะจนแล้วเราก็ไม่ได้โฟกัสที่เริ่มกลับไปทำงานออฟฟิศอื่นละมันก็จะทำงานเต็มวันจันทร์ถึงศุกร์
ครับ
ได้เจอกับเขาช่วงเย็นเราเริ่มมามีสายทีเริ่มเมื่อน้องเริ่มเรียนมัธยม
อืม
นะคะเริ่มจากที่ว่าอยู่บ้านคุณตาพ่อพี่จะนอนข้างนอกบางทีแกเปิดประตูห้องออกไปเนี่ย
ครับ
ก็จะทำท่าเหมือนสะดุ้ง
อืม
ตกใจ
อืม อืม
เป็นอะไรลูกเป็นอะไรหนูเห็นมีเงานอนอยู่ข้างตา
ครับ
เราก็แบบเราก็จะฟังเฉยๆหรือแม้กระทั่งลุงเขาเปิดประตูเข้ามาทักทายในห้องเนี้ย
อา อืม
น้องเปาจะแบบอุ้ยอะไรลูกอะไรหนูเห็นมีเด็กโผล่มาจากหลังลุงสมชายแต่แกจะออกแนวกลัวนะคะ
ครับ ครับครับ
ซึ่งซึ่งเขาจะเห็นอย่างนี้บ่อยๆจนกระทั่งพี่คุณพ่อพี่เสีย
อืม
แล้วเราก็ย้ายบ้านมาน่าจะน้องเปาน่าจะอยู่สักเกือบขึ้นม สี่ เทอมสองเกือบขึ้นม ห้า
อืม
พอย้ายมาอยู่บ้านหลังเนี้ยเหมือนทรายจะเยอะขึ้น
ครับ
นะคะซึ่งบ้านหลังเนี้ยเนี่ยถามว่าเราอยู่แล้วดีแต่ถ้าตามหลักฮวงจุ้ยบันไดตรงกับประตูห้องนอน
อืม ครับ
ประตูห้องนอนตรงกับประตูระเบียง
อืม อืม อืม
อ่าซึ่งซึ่งลักษณะเขาบอกว่ามันจะเป็นลักษณะทางผีผา
ครับ
ซึ่งน้องอ่างเปาจะเห็นแบบเนี้ยบ่อยๆอาจจะเห็นเป็นเงาคนยืนกลางบ้าน
อืม
แต่เขาจะไม่เล่าเนี่ยขนาดบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวแม่จะมาเล่าที่ The Ghost เนี่ย
ครับ
เอ่อน้องเปายังบอกว่าโหแม่ถ้าแม่รู้เยอะกว่านี้แม่อาจจะเล่าไม่พอก็ได้เพราะว่าเขาจะเห็นบ่อยๆซึ่งซึ่งซึ่งพี่ก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรอะค่ะ
อืม ครับ
จนอย่างอย่างล่าสุดเนี่ยเอ่อประมาณช่วงม สี่ ที่เขาเริ่มเอ่อพอมาอยู่บ้านเนี้ย
อืม
คุณยายไปเชียงใหม่
ครับ
นะคะพี่ก็เอ่อปกติจะหิ้วลูกไปด้วย
อืม
ปรากฏว่าวันนั้นเนี่ยอ่างเปาโตแล้วเปาก็บอกว่าหนูอยากอยู่บ้านหนูดูหนูดูแลตัวเองได้
ครับ
อ่ะโอเคหนูอยู่บ้านซึ่งวันนั้นพี่ก็ปล่อยเขาอยู่บ้านแล้วคอยโทรหาเขา
อืม
จนกระทั่งเย็นพี่กลับมา น้องเปาก็บอกแม่วันเนี้ยหนูตกใจมากเลยทำไมล่ะ
อืมครับ
วันนี้หนูลงมาเข้าห้องน้ำข้างล่าง
อืม
พอหนูกำลังจะขึ้นหนูเขาจะอยู่แต่ข้างบนค่ะพอหนูก็จะขึ้นข้างบนหนูเห็นมีเงา
ครับ
เหมือนเด็กผู้ชายอ้วนๆนั่งอยู่หน้าห้อง
อืม
เชื่อไหมว่าพี่ขนลุกซู่เลยแบบ ถามว่าเพราะอะไรพี่ไม่ได้บอกเขาคือตอนเช้า เขายังหลับอยู่แล้วพี่ออกไปเนี่ยพี่ก็ไหว้ลูกตา
ครับ
ไหว้พระและไหว้พี่กุมาร
ครับ
คุณยายเลี้ยงกุมาร
อืมอืม
อยู่ว่าพี่กุมารวันนี้นุชไปทำงาน น้องเปาอยู่บ้านคนเดียวฝากพี่กุมารดูน้องด้วยนะ
ครับ
เขาถึงนั่งเฝ้าหน้าห้องไงค่ะซึ่งเรามีพี่กุมารที่เป็นที่แม่บูชา
อืมอืม
มีปางไม่รู้เขาเรียกมีมีที่เขานั่งอยู่ในท่านั่งขัดสมาธิและเป็นองค์อ้วนๆค่ะก็เลยบอกอ๋อน้องเปาแสดงว่าพี่กุมารแล้วอะค่ะ
ครับ อืมอืม
อืมเรื่องมันก็จะประมาณนี้ที่น้องเขาจะเห็นบ่อยๆรวมถึงที่แบบ
ครับ
เคยพาน้องไปดูไม่ว่าจะเป็นไพ่ป๊อกหรือไพ่ยิปซี
อืม อืม
น้องจะหยิบไพ่มาจนหมอดูบอกว่าหนูไม่เข้าใจ
อืม
ทำไมลูกพี่หยิบแต่อะไรที่เป็นผี เป็นวิญญาณอยู่รอบตัว
อืม ครับ
แต่เราเคยถามว่าเอ้ยแต่เขาไม่ได้มาให้ให้ให้แบบทำร้ายหรืออะไรนะเหมือนเขามาช่วยดูแลเราแล้วเขายังบอกเลยว่าถ้าถ้าน้องเปาได้เห็นพวกเนี้ย
อืม ครับ
ให้แผ่ ส่วนกุศล
อืม
แต่แต่เด็กอ่ะพอเห็นปุ๊บมันสะดุ้ง
อืม
ตกใจเพราะอย่างล่าสุดที่เห็นแกกลัวจริงๆเนี่ยก็คือวันนั้นเราทำหมูกระทะกัน
ครับ ครับ
น้องเปาก็ไปลงเอ่อไปหลังครัวไปหยิบอะไรสักอย่างสักพักพี่อยู่หน้าบ้าน
อืม
ตกใจเสียงร้องแบบร้องออกมาแล้ววิ่งออกมาสั่นสั่น
อืม
เฮ้ยแม่หนูกลัว ทำไมลูกทำไม
อืม
อะไรอย่างเงี้ยทำไม ได้ยินเสียงเหมือนคนมาหัวเราะข้างหูแบบ <laughs> อ๋ออ่านุชนุชเล่าเอ่อเล่าข้ามไปตอนหนึ่งนะคะพี่แจ๊คโทษที
ครับ ครับ
เอ่อหลังจากที่ที่เกิดเหตุเกิดที่ที่บริษัทนะคะหลังจากนั้นเนี่ยพี่ทำยอดได้
อืม ครับ
ได้ไปภูเก็ต
อืม
นะคะก็เลยเอาน้องเปาไปด้วยก็ไปนอนกันอยู่สามวันสองคืนอันนั้นพีคมากเลยคือน้องก็ประมาณห้าขวบกว่านั่นแหละ
ครับ อืม อืม
ปรากฏว่าเรากำลังจะเตรียมตัวกลับแล้วเราก็ปล่อยให้ลูกเข้าไปเล่นในห้องน้ำอาบน้ำเองอะไรเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับครับ
ปรากฏว่าน้องเปาเล่นนานแล้วก็น้องเปาไปเลยลูกเดี๋ยวเราจะกลับแล้ว
อา
เปาเลยลูกเงียบ ออกมาได้แล้วค่ะแม่เสียงเสียงพูดออกมาจากห้องน้ำอะนะคะ
อืมอืม
แม่ ใครก็ไม่รู้
อืม
อยู่ในเนี้ย
ฮ่า
พี่เขาบอกเขาออกไม่ได้
เฮ้ย
พี่นักตกใจแบบ พี่รีบตะโกนออกไปออกมา
เออ เออ
ออกมาเดี๋ยวนี้พี่เขาอยู่นั้นปล่อยเขาอย่าไปยุ่งกับเขาออกมา
เออ ครับ
ออกมาเดี๋ยวนี้
ครับ
ซึ่งน้องเปาก็เดินออกมาเหมือนแบบงงๆ
โอ้ย
ใครจะอะไรไม่ต้องไม่ต้องไปยุ่งกับเขา
ครับ
พี่แบบดีนะที่มาเจอวันที่กลับแล้วถ้าเราเจอวันแรกเราอาจจะไม่กล้านอน
โอ้โห หัวอกคนเป็นแม่นะลูกทักมาอย่างเงี้ย
โหยพี่แบบ
เออ
ตกใจแล้วก็ ตั้งแต่นั้นเนี่ยน้องเปาก็ขึ้นชื่อเวลาไปต่างจังหวัดเพื่อนพี่เนี่ย
ครับ
เวลาเขาจ้องอะไรทุกคนจะแบบผ่านไปแบบ
อืม
น้องเปาเห็นอะไรหรือเปล่า
อืม
ซึ่งทีน้องก็ไม่ได้เห็นหรอกค่ะแต่เหมือนแบบทุกคนจะระแวง
ครับ
ประมาณนี้ค่ะมันอาจจะไม่ค่อยน่ากลัวพี่แจ๊ค
เออ ไม่เป็นไรพี่นุชครับ
แต่ว่า เป็นอะไรที่มันพิสูจน์ไม่ได้ค่ะซึ่งปัจจุบันเนี้ยก็ยังเห็นอยู่
อืม อืมโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตถามพี่นุชครับพี่นุชยังจำครั้งแรกที่น้องเปาเนี่ยสื่อสารกับเราได้ไหมครับว่าเขาเจอเขาเห็นจำเหตุการณ์วันนั้นได้ไหมครั้งแรกที่พี่นุชรู้ว่าลูกตัวเองโทษนะฮะเห็นผี
จ้ะ ค่ะ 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 เออ
จำได้ไหม
ครั้งแรกหมายถึงว่าตัวน้องเปาเหรอฮะ
เออ ที่เขาสามารถสื่อสารกับเราได้ว่าว่าสิ่งที่เขาเห็นเนี่ยคือผี
พี่ น่าจะต้องเป็นช่วงมมมมสี่เนาะน้องเปาเนาะนี่นี่เขาก็อยู่เนี่ยพี่แจ๊ค
อืมอืม ครับครับ
น่าจะเป็นช่วงมสี่เพราะว่าคือเขาเริ่มจะรู้แล้วว่า
อืม
เออมันไม่ใช่มันไม่ใช่คน
อืม
เพราะว่าถ้าเกิดเด็กกว่านั้นเนี่ยเหมือนเขาก็ไม่ได้โฟกัสซึ่งซึ่งซึ่งตอนเนี้ย
อืม
ถามเคยถามเขาว่าน้องเปากลัวไหมก็กลัว
อืม
แต่หนูชิน
อืม
หนูชินโดยที่
โอ้โห
เออเขาใช้คำว่าชินเนี่ยค่ะเนี่ยพอหนูพอเขาจะบอกเนี่ยเมื่อประมาณสองสามวันก่อนน่าจะก็ยังเห็นอยู่
ครับ อืม
คือเขานั่งเล่นเอ่อเกมอยู่อะค่ะ
ครับ
ใน iPad
ครับ
ซึ่งซึ่งเด็กมันก็จะใส่ฟิลเตอร์ที่หน้า
อืม
แต่แล้วน้องเปาเล่าว่ามันมีอยู่จังหวะหนึ่งฟิลเตอร์เนี่ยมันดับไปหายไปหลุดไปเขาก็จ้อง
ครับ ครับ
ไปในในในหน้า iPad
อืม
แล้วปรากฏว่าข้างๆมันสะท้อนข้างๆด้านหลัง
อืม อืม
เขาเห็นเป็นเงาผู้หญิงยืนอยู่ใส่ชุดขาว
ในบ้านเนี่ยนะพี่
ในบ้านเขาเห็นในบ้านนี้บ่อยมากพี่แจ๊ค้
โอ
แล้วเขาพูดถูกเลยว่าเจ้าที่ที่บ้านเนี้ยเป็นผู้หญิง
อืม อืม
ก่อนที่พี่จะไปดูหมอและหมอดูทักด้วยหนูเคยบอกแม่แล้วไงว่าเจ้าที่ที่เนี่ยผู้หญิง
อืม ครับ
เขาก็ยังเห็นแล้วเขาก็บอกว่าปฏิกิริยาเขาคือเขาหันไป
อืมอืม
หันไปมองไม่เจออะไรเขาก็หันกลับมา
อืม
แล้วสติลเล่นเกมต่อเหมือนตกใจแวบหนึ่ง
ครับ ครับ
ซึ่งแต่ว่าเขาจะมีอาการที่ค่อนข้างถ้าไม่มีสร้อยพระ
อืม อืม
จะไม่ออกจากบ้านจะไม่ไปไหนโดยที่ไม่มีสร้อยพระ
อย่างน้อยก็มีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจอะนะ
ใช่ใช่เพราะว่า
ทำให้สบายใจได้
ใช่เพราะพี่กับน้องเปาเนี่ยเป็นคนบูชาท้าวเวสสุวรรณ
อืมอืม
ค่ะ
ครับ
ก็จะประมาณนี้ซึ่งซึ่งปัจจุบันนี้เขาก็ยังเห็นอยู่
อืม ทั้งหมดเลยอ่ะที่พี่นุชเล่ามาครับอย่างที่เราเคยฟังมาหลายเรื่องนะว่าเซนส์หรือว่าพรสวรรค์ทางด้านเนี้ย
ค่ะ
อยู่ๆมันนึกจะมามันก็มา
<chuckles>
เดี๋ยวพอถึงเวลา
ใช่ มันจะไปเอง
วันหนึ่งมันจะไปเองถูกต้อง
ไม่แต่ทีแรก
ถูกต้อง
แรกๆช่วงเขาเล็กๆเรากังวลไง
อืมอืมเข้าใจ
ว่าเอ้ยที่
ครับ
ที่เขาเห็นบ่อยก็พยายามบอกว่าถ้าเกิดเห็นอะไรเงี้ยให้หนูแผ่เมตตาสัพเพสัตตานะ
อืม ครับ
แต่เด็กก็จะเหมือนแบบหนูตกใจหนูก็ลืมแล้วไหม
อืม
ซึ่งซึ่งหมอดูที่ทักน้องเปาเนี่ยเขาเคยพูดว่าถ้าน้องเปาได้เดินสายปฏิบัติ
ครับ อืม
น้องเปาอาจจะเป็นสายมู
ครับ
เป็นพวกมูเตลูไปเลยก็ได้
อืมอืมอืม
อืมค่ะก็จะประมาณเนี้ยที่อยากจะ
แต่น้องเนาน้องเปาไม่ได้เดินสายนั้น
คือตอนนี้อาจจะยังยังยังแบบแกยังเรียนตอนนี้เรียนมหาลัยปีสองค่ะก็จะเรียนติดเพื่อนนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แต่ถามว่าเป็นตั้งแต่เล็กเลยเนี่ยแกเป็นคนที่ชอบใส่บาตร
อืม อืม ครับ อืมอืม
อ่ะแต่แต่พอจำพอโตปุ๊บวิถีชีวิตเขาเปลี่ยนแล้วแต่ตอนที่มันยังไม่รู้เรื่องเนี่ยเด็กๆแม่พรุ่งนี้เช้าปลุกหนูใส่บาตรเนี่ยนะห้าหกขวบเนี่ย
ครับ อืมอืม
แล้วถ้าเราไม่ปลุกเนี่ยเห็นเขานอนจะบอกทำไมแม่ไม่ปลุกหนูใส่บาตรเหมือนเขาจะมีโมเมนต์อยากจะใส่บาตรอยากจะทำบุญ
ครับ อืมอืม ครับ
แต่แต่ในขณะที่ณปัจจุบันเนี้ยโตแล้วแต่บางครั้งถ้าเกิดว่าเขาได้ยินหรือเขาเห็นอะไรบ่อยๆเนี่ยพี่ก็จะชวนเขาไปใส่บาตรงั้นพรุ่งนี้เราใส่บาตรกันไหมคะลูก
อืม ครับ อืม
เรามองว่าเขาอาจจะมาขอบุญหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ถูกต้อง เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้ครับก็คือการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับเขาอย่างน้อ่ยเนี่ยมันก็เพื่อความสบายใจและอย่างที่เราคุยกันครับว่าเดี๋ยววันหนึ่งไอ้สิ่งเหล่านี้มันก็จะหายไปเอง
ใช เนาะแต่ลูกสาวพี่บอกหวยแม่นมากนะพี่แจ๊ค
อืม เยี่ยมเลยครับผม
<laughs> ดีเลยเดี๋ยวไว้เราไดเรกหาพี่แจ๊คยังไงขอบคุณมาก
เออ <laughs> ได้เลยฮะมีเลขเด็ดอะไรบอกกันบ้างนะพี่
ค่ะ <laughs>
<laughs> ได้ครับ
อาจจะไม่น่ากลัวเนาะแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่แบบแปลกประหลาดที่ที่ที่เราได้เจอและต้องอยู่กับมันอยู่
ไม่เป็นไร ถูกต้อง คือบางสิ่งบางอย่างอ่ะมันเราไม่ได้ตั้งใจที่จะอยากจะมี แต่ในเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วอ่ะเราจะทำยังไงก็แล้วแต่ที่เราต้องอยู่กับมันให้ได้อ่ะ
ค่ะ เนาะ
เออนะฮะแล้วอยากจะบอกอย่างนี้พี่นุชตอนนี้แชทฮือฮามาก
บางที บางทีค่ะ ค่ะ ทำไมคะ
งวดนี้เลขอะไรครับ
อ๋องวดนี้เขายังไม่ให้
<laughs> เออ
พี่แจ๊ครู้ไหมเนี่ยบางทีเขาพูดเนี่ยงวดเนี้ยหวยออกสามแปดมันออกเลยแปดสาม
อืม แน่
อืมเดี๋ยวหวยออก
<laughs>
แล้วเลขนะคะจะวนเวียนพี่เป็นคนถูกหวยทุกงวด
อืม อืม โอ้โหน่าอิจฉาจังเลยอะ
โดยที่ เลขจะวนเวียนอยู่กับอยู่กับตัวลูกเนี่ยค่ะปีเกิดอายุ
ครับ อืมอืม
เลขท้ายเบอร์โทรศัพท์
ครับ
ตอนนี้แชทถามใช่ไหมคะ
อืม
เดี๋ยวถ้าได้แล้วเราจะจะไปเม้นไว้
ได้ได้ครับผม <laughs> ยังไงก็
ค่ะพี่แจ็ค
ฝาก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 ด้วยนะมีหลายโอ้หลายท่านเลยตอนเนี้ยถนัดเลยฮะได้ครับพี่นุชขอบคุณมากๆเลยนะครับ
<laughs> ค่ะ ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับครับผม
สวัสดีค่ะ
หลังจากที่รับชมรับฟังจบแล้ว อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก ดอทคอม สวัสดีครับ